รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่อง 9 McOT HD
ร่วมกับ Get Star Digital เสนอ Get Star Art Show
เรามาอัปเดตข่าวคราวศิลปะกับ Art News กับงานนิทรรศการนิมิต โดยคุณไกรวุฒิดอนจักรที่จัดขึ้นณขัวศิลปะจังหวัดเชียงราย วันที่ 17 ตุลาคม พุทธศักราช 2563
นิทรรศการครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกของผมที่ได้แสดงเดี่ยวครับแล้วก็เป็น แรงบันดาลใจมาจากความตั้งใจที่ว่าจะไปค้นหาตัวเองสิ่งที่ต้องการจะนำเสนอแล้วก็ จากการเดินทางค้นหาสุดท้ายก็กลับมาที่จุดเริ่มต้นก็คือการ ถ่ายทอดออกมาจากความรู้สึกในสิ่งที่เราเห็นซึ่งการทำงานจะเป็นการ วาดภาพมาจากนิมิตก็คือการเกิดภาพขึ้นมาชั่วขณะหนึ่ง ก่อนที่เราจะวาดภาพแล้วเราก็ถึงจะวาดภาพตามที่เราเห็นภาพในจินตนาการนั้นนะครับก็มันจะเป็นภาพสีน้ำมันแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีภาพดรออิ่งที่เป็นโทนขาวดำซึ่งเราก็เป็นแนวเดียวกันก็คือแนววรรณคดีไทยเป็นส่วนมากแล้วก็จะมี พวกกินรีแล้วก็เป็นภาพผู้หญิงในตำนานต่างๆนะครับผมครับผมจะนำชมภาพนี้นะครับซึ่งเป็นภาพไฮไลท์ที่เป็นภาพปกในการแสดงงานครั้งนี้ก็คือเป็นภาพที่ผมต้องการจะนำเสนอเป็น วัดร่องขุ่นใน จินตนาการและมิติของผมเองก็คือ เป็นเปรียบเสมือนกับ สวรรค์นะครับเป็นความงามงามแบบ ดุจสวรรค์ซึ่งขนาดนางฟ้าเทวดายังต้องลงมาสวรรค์ มาคารวะมาเชิดชูครับผม ครับก็อีกภาพหนึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับ ชุดดอกบัวที่ผมเคยวาดมาก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาทำชุดนิมิตนี้ซึ่งก็เป็นความเกี่ยวเนื่องกันว่า เป็นดอกบัวที่ผมเห็น ใน ชั่วครู่หนึ่งขณะหนึ่งซึ่งเป็นดอกบัวที่กำลังเปล่งแสงออกมาซึ่งก็จะแบบเวลาเรานั่งสมาธิหรือว่าทำสมาธิมากๆนี่เราจะเห็นแบบ เป็นความเบิกบานของดอกบัวครับผมเลยถ่ายทอดออกมาเป็น ความงดงามแล้วก็เบิกบาน ของดอกบัวครับผม สำหรับอีกชุดหนึ่งนี่จะเป็นชุดที่ผมวาดมาในช่วงก่อนหน้านี้คือช่วงโควิดนะครับผมก็ได้แบบ วาดรูปในแนวโทนขาวดำแล้วก็เป็นภาพที่ทำให้หลายๆคนรู้จักผมมากขึ้นแล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นภาพในจินตนาการของผมก็คือเป็นกึ่ง นิมิตนะครับเป็นผู้หญิงที่อยู่ใน อีกมิติหนึ่งกึ่งมีหิมพานต์อะไรเป็นกินรีเป็น นางในวรรณคดีต่างๆครับซึ่งก็ วิธีทำงานผมก็เหมือนกันก็คือจะเห็นภาพก่อนเราถึงจะวาดออกมาครับอาจจะไม่ได้ร่างไว้ล่วงหน้านะครับผม
สามารถติดตามข่าวสารวงการศิลปะได้ใหม่ในรายการ Great Star Art Show สนับสนุนโดยสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรม
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Great Star Art Show ค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะโยยังคงอยู่กับดร.ก้องเกียรตินะคะ เพื่อที่จะมาชมผลงานในคอลเลกชันสุดพิเศษเลยนะคะ ข้างหลังนี้เห็นแล้วตอนแรกที่มาถึงปั๊บอาจารย์โยบอกสวยจังเลย แต่ยังเดาไม่ถูกว่าใคร อันนี้เป็นผลงานของ
อาจารย์ถวัลย์ดัชนี
นี่รางวัลของเอ็นเองนะคะ
นะครับ ก็
ผลงานชิ้นนี้นี่เป็นผลงานนานแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
เป็น อาจารย์บอกว่าตอนที่อาจารย์เรียนจบใหม่ๆ
ค่ะ
นะก็ถือว่าต้องนานแล้ว ต้อง 40-50 ปีอย่างน้อยนะครับ
อือฮึ ค่ะ ผลงานชิ้นนี้นี่ตอนที่ดร.ได้เห็นเนี่ยค่ะตอนนั้นไปเห็นที่ไหนคะ
จริงๆก็ได้จากงานประมูลนะเป็นภาพบนหน้าปกของหนังสือประมูลเลย
ค่ะ
ในยุคปลส
ค่ะ
ถ้าพวกเราจำได้นะครับ
อ๋อ ค่ะ
ก็คงเป็นสมบัติชิ้นหนึ่งของ สถาบันการเงินที่
ค่ะ
แบงก์ชาติยึดมาแล้วก็มาขายทอดตลาดตอนนั้นคริสตี้ก็เป็น
ค่ะ
บริษัทประมูลที่ดูแลการจัดจำหน่ายในช่วงนั้นนะและภาพนี้ก็เป็นภาพที่อยู่บนหน้าปกพอดีซึ่งเห็นปุ๊บก็ปิ๊งเลย
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ตอนนั้นนี่ประมูลมาด้วยมูลค่าเท่าไหร่คะได้ตอบได้ไหมคะ
ตอนนั้นก็ 20 กว่าปีแล้วนะ
ค่ะ
ก็ประมาณล้านกว่าบาท
ค่ะตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงใช่ไหมคะ
ก็
ตอนนี้รับรองมีคนแอบมาจีบใช่ไหมคะ
มีเรื่อยๆครับมีเรื่อยๆครับ
นะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งผลงานที่โยว่าเป็นผลงานที่แกรนนะคะ
แล้วก็นี่ก็ถวัลย์
แล้วก็จะนี่นะคะคุณผู้ชมมาดูนี่งานของอาจารย์ถวัลย์ดัชนีนี่เป็นงาน drawing ใช่ไหมคะ
งานใช้ปากกาอาจารย์เขาเรียกว่าเป็นปากกาบิ๊กนะฮะต้องนอนราบกับพื้นแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
วาดแล้วก็ซับหมึกไปเรื่อยๆนะฮะ
อืม
เรียกว่าเป็นงานปี 1974อาจจะอันนี้ได้จากบ้านที่บ้านของอาจารย์สมัยก่อนอาจารย์เป็นคน
ค่ะ
แบ่งให้ผมนะฮะ
ค่ะเขาบอกว่าอย่างช่วงยุคปี 70 กว่าจนประมาณเนี่ยค่ะจะเป็นช่วงที่พลังเยอะเลย
ใช่ครับ
นะคะ
แล้วภาพนี้ก็ พิมพ์อยู่ในแคตตาล็อกเล่มใหญ่นะฮะ
ค่ะ
เท่าของจริงนะที่พิมพ์ในประเทศเยอรมนี
ค่ะ
นะอันนี้ก็เป็นภาพหนึ่งในนั้นที่อยู่ในแคตตาล็อกเล่มนั้น
อือฮึ
นะครับ
คือถ้าคุณผู้ชมได้เห็นนะความเนี่ยแบบพลังมหาศาลที่บอกว่างาน ของอาจารย์ถวัลย์เนี่ยจุดเด่นอยู่ที่ไหนคะอยู่ที่พลังหรือเปล่าคะ
อยู่ที่พลังนะฮะแล้วไม่ต้องใช้สีสันเยอะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างภาพนี้ก็คือสีดำ บนกระดาษขาวเท่านั้นเอง
ค่ะ อือฮึ
นะครับไม่ต้องใช้สีเยอะเลย
แต่พลังออกมาเยอะพอมาถึงตรงนี้ขยับมาก็คุ้นหน้าคุ้นตาเลยค่ะ จะเป็นงานของอาจารย์เฉลิมชัย
ครับครับ
ค่ะ
เฉลิมชัยอันนี้ด้วย
ค่ะประติมากรรม
อันนี้ก็ นะท่านทำ99 ชิ้นอันนี้ก็สร้างวัดด้วยนะฮะระดมเงินเพื่อสร้างวัดนะครับ
ค่ะ อย่างชิ้นนี้นี่เห็นได้คุยกันนอกรอบเนี่ยจะบอกว่าเป็นชิ้นที่ก่อน จะมาทำเป็นภาพพิมพ์
ใช่ครับ
ค่ะ
ตอนนั้นก็ผมไปบ้านอาจารย์เฉลิมชัยนะที่สมัยก่อนอยู่ซอยอารีนะท่านกำลังวาดอยู่
ค่ะ
ก็ มีสองภาพผมเห็นบอกผมขอเลยได้ไหมขอเหมาทั้งคู่เลยได้ไหม
อืม ค่ะ
อาจารย์บอกโอ้ยมีคนจองมีคนอยากได้ผมบอกอาจารย์ผม เพิ่งคอลเลกงานอาจารย์ครั้งแรกอ่ะให้ผมเถอะแกก็บอกได้ไม่มีปัญหา ก็เป็นครั้งแรก
อืม ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็ผมก็ได้ซื้องานอาจารย์มา
แล้วชิ้นนี้ล่ะคะของเป็นศิลปินต่างประเทศหรือเปล่าคะ
ศิลปินต่างประเทศนะชื่อโรเมโรบริโตนะ
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นสไตล์แบบสีสันจัดจ้านแล้วก็ เราจะเห็นอยู่ในพิพิธภัณฑ์ทั่วโลกรวมทั้งสวนสาธารณะแต่เป็นชิ้นใหญ่นะไม่ใช่ชิ้นเล็กนี้
ค่ะ ค่ะ
นะอันนี้ก็เป็นงานที่ชิ้นเล็กหน่อยซึ่งเขาทำหลายชิ้น นะครับจะเป็นรูปแอปเปิลเป็นรูปสิงสาราสัตว์จะเป็นช้างบ้างจะเป็นหมีบ้าง
อืม
แล้วแต่สไตล์แต่สไตล์คืออย่างนี้แล้วแกก็เซ็นชื่อพลุดอย่างนี้
ค่ะ โอ้ยเท่มากเลยค่ะถ้าถามโยว่าในห้องนี้ชอบในชิ้นไหนรองจากชิ้นนั้นแล้วก็ชิ้นนี้ละค่ะ
หลายคนชอบชิ้นนี้ ผมไปซื้อจากดูไบ
ค่ะ ค่ะ
นะตอนนั้นชอบมากซื้อมา4 ชิ้นเลย
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นของอาจารย์เฉลิมชัยเหมือนกัน
นี่ก็อาจารย์เฉลิมชัยนะ
นะคะ ค่ะ
ท่านทำอยู่10 ชิ้นอันนี้เบอร์8/10
ค่ะ
นะ อันนี้จะมีลักษณะพิเศษคืออันนี้ถอดออกมาได้
โอ้
นะ
โอ้โห
แล้วก็สามารถ เอาอีกชิ้นหนึ่งมาแทนได้นะฮะอีกชิ้นหนึ่งผมเก็บไว้อีกที่นึงก็ไม่ต่างกันในภาพอ่ะใช่ไหมก็เรียวแหลมคมนะฮะพวกลายกนกทั้งหลายคมคมหมด
ค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพ ภาพเนี่ยค่ะ ค่ะ
นะจะเป็นสไตล์ของท่าน
ค่ะ
นะ
แต่มากไปกว่านั้นในห้องนี้มีงานของศิลปินระดับโลกอย่างแอนดี้วอร์ฮอลนี่ อันนี้
อันนี้แอนดี้วอร์ฮอลนะฮะเป็นรูปผมว่าคนรู้จักทั่วโลกอะ
ค่ะ ค่ะ
เมาเซตุง
ใช่หมอเจ๋อจึงเป็นอะไรที่จีนใช่ไหมคะ
จีน ช่วงนั้นก็เรียกว่าคือแอนดี้วอร์ฮอลเป็นศิลปินที่ดังที่สุดในอเมริกาแล้วมั้งแล้วก็มูลค่างานที่เขาเขียนเนี่ยน่าจะมากอันดับโลกรองจากปิกัสโซอันดับ2ของโลกนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามีคนประเมินไว้ปิกัสโซอันดับ1
อืม ค่ะ
แล้วก็รองมาคือคนนี้ นะอันนี้ก็จะวาดเป็นเหตุการณ์ณยุคนั้นของเขาจะเป็นรูปคนสำคัญ
เหมือนที่เขาว่ามาริมันโลใช่ไหมคะ
มาริลีนมอนโรเอลิซาเบธเทเลอร์เอลวิสเพรสลีย์โน่นนี่เยอะแยะไปหมดนะครับ
ค่ะ
ครับ
นอกจากนั้นแล้วอาจารย์คะถ้า
นี่มีงานของอาจารย์มานพสุวรรณปินทะนะท่านจะ
อ่า ค่ะ
ปั้นรูป รัชกาลที่9 สวยนะครับแล้วก็จะมี
ค่ะ
รัชกาลที่5มีสมเด็จแม่นะตามสวนตามโรงพยาบาลต่างๆที่เป็นที่รู้จักมีทั้งงานชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กนะผมก็
ค่ะ
ได้งานของท่านมาหลายชิ้นเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งใน
ค่ะ
งานที่มีอยู่นะครับ
ค่ะคราวนี้ว่าเดี๋ยวจะรบกวนให้อาจารย์พาไปข้างนอกหน่อยได้ไหมคะ
มาเชิญ
Guest Star Art Show.
เนี่ยเดี๋ยวไล่ดู
อาจารย์จรูญไหมคะ
อาจารย์จรูญบุญสวน
ค่ะ
นะมี3ภาพเลย ผมซื้อมาทั้งเซตเลยจะได้วางพอดี
ค่ะ
ในคอริดอร์นะ3ภาพ
อืม
นะครับ นี่ก็อาจารย์อวบสารเสน
ค่ะ โอ้
นี่คือยุคเก่ายุค
ค่ะ
ปี 2526
โอ้โห
ก็ค่อนข้างเก่านะ
ค่ะ
ก็
อย่างภาพอย่างนี้นี่อาจารย์ได้มาได้ยังไงคะเนี่ย
30 กว่าปี รูปนี้ก็ประมูลมาเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับรูปนี้ประมูล
เพราะงานส่วนใหญ่ในนี้จะเป็นงานประมูลเยอะ
มีหลายชิ้นแล้วก็งานที่ซื้อจากศิลปินโดยตรงก็เยอะ
แล้วมีประมูลต่างประเทศบ้างไหมคะ
มีอันนั้นก็ในห้องก็มีบางชิ้นนะครับ
ค่ะ อันนี้พี่ลวดนะคะ
อันนี้ก็ ลวดนะ นั่นก็งานประกวดของเอเชียพลัสปีแรกนะนี่คือรางวัลที่1
โอ้ ใครได้คะตอนนั้น
วิทยาหอทรัพย์
วิทยาหอทรัพย์
นะครับ
ตอนนั้นชิ้นนี้ที่ได้เพราะอะไรคะ
ธีมในปีนั้นคือโลกสวยด้วยธรรมชาติ
ค่ะ
นะแต่นี่เราจะเห็นว่าโลกไม่สวยถ้าธรรมชาติถูกทำลาย
อืม
ถูกไหมครับ
ค่ะ
อันนี้คือธรรมชาติถูกทำลายมีคนทิ้งขยะทิ้งอะไร กลายว่าทุกคนต่างคนต่างอยู่แล้วมีเกาะของตัวเอง
ค่ะ
นะฮะ
เราก็ไม่สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้แล้วก็เลยทำให้ต้องแยกกันที่อยู่
โลกไม่สวยใช่ไหมฮะเพราะธรรมชาติถูกทำลายส่วนภาพนี้เป็นภาพที่ได้ที่ 1ของการประกวดอีกปีหนึ่งของเรา
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับ ผมดูว่าศิลปินคนนี้เนี่ย มีแนวคิดที่น่าสนใจ
ค่ะ
นะมีทั้ง ภาพที่ส่วนที่เบลอส่วนที่ชัดใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็มี movement มีการเคลื่อนไหว อันนี้เป็นแนวที่น่าสนใจ
ค่ะ อันนั้น คุณค่ะ
<laughs> ศิลปินแห่งชาติครับ
<laughs> อาจารย์เด็กอาจารย์อิทธิพล
อิทธิพลตั้งฉลกอันนี้นะฮะอิทธิพลตั้งฉลกอันนี้ก็เป็นภาพของน้องอายุ10
ค่ะ ค่ะ
ขวบ
ฮ่า
วชิรวิทย์สามารถนะฮะ
วชิรวิทย์
คงจำได้ใช่ไหมน้องคนนี้ที่คุณเฉลิมชัยก็สปอนเซอร์อยู่
ค่ะ
บอกโอ้โหฝีมือดีจริงๆ
คือดีผู้ใหญ่อายเลยค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ดูจากหน้าของ มวลชนทั้งหลายแหล่เนี่ย นะครับโหเยอะแยะไปหมดเลย ช่างจินตนาการ
ค่ะ
ตอนที่วาดอายุ10 ขวบเอง
คราวนี้ว่าอย่างศิลปินเด็กอย่างเงี้ยเด็กเด็กเล็กเล็กๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อันนี้เนี่ยจะมีวิธีในการ cheer up เขายังไงบ้างคะ
ก็มีบางคนส่งมานะ
ยังส่งมาถึงจนทุกวันนี้ด้วยคะ
แต่ตอนนั้น มีบางปีเขาไม่ได้ส่ง
ค่ะ
นะเราก็ให้รางวัลเขาแต่เป็นรางวัลนอกรอบ
อืม ค่ะ ค่ะ
นะเราอยากจะส่งเสริม
ค่ะ
นะครับ นี่ก็เป็นปีของในหลวงปีนั้นเป็นธีมของภาพก็ในหลวงรัชกาลที่9นะฮะจะเป็นภาพของรัชกาลที่9อยู่หลายภาพเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะส่วนฝั่งนั้น
อาจารย์ปัญญาใช่ไหม
ค่ะอาจารย์ปัญญาวิจินทนาสาร
ทั้งสองชิ้นเลยนะฮะก็ท่านก็วาด
ค่ะ
หน้าของ พระพุทธเจ้าได้หวานที่สุดแล้ว
ค่ะ
นะในยุคนี้ไม่มีใครสู้ได้
ภาพนี้จะเป็นภาพที่คุ้นตา นะคะคุ้นตาเห็นบ่อย
เลยครับ อันนี้ก็ได้จากงานประมูล
ค่ะ
มูลนิธิป๋าเปรม
อื
นะครับก็หลายปีแล้ว
ม
ครับ
อาจารย์คะอย่างบางทีเราต้องไปประมูลงานไทยกลับมาจากต่างประเทศอย่างเงี้ย มันถือว่าเป็นการปิดทองหลังพระ อีกส่วนหนึ่งเลยเพราะว่างานบางชิ้นมันไม่ได้มีโอกาสได้อยู่ในแผ่นดินไทยแล้ว
อันนั้นก็เป็นไปได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่อีกส่วนหนึ่งถ้าเอางานอื่นไปปล่อยบ้างก็ดีเหมือนกันจะได้ให้คนต่างประเทศเริ่มสะสม
ค่ะ ค่ะ อันนี้อาจารย์ปรีชานะคะ
ปรีชายุคเก่าเลยนี่
ค่ะ
นะปี 2523
อืม
ก็ 40 ปีแล้ว
ปีนั้นเนี่ยตอนนั้นยังเป็นถึงแบบจะมีที่เป็นแบบแสงสว่างเลยกับอันนี้ก็คือในเงาใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับในเงาเลย
ภาพนี้ตอนที่เราจะเห็นรู้สึกยังไงบ้างคะสำหรับงานชิ้นนี้
คือเป็นงานที่ผมประทับใจนะตั้งแต่ผมกลับจากเมืองนอกใหม่ๆนะศิลปินคนหนึ่งที่ผมประทับใจคืออาจารย์ปรีชาบังเอิญไปเห็นในสำนักงานกฎหมายแห่งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเราเดินเข้าไปตรงทางเข้ามีงานอาจารย์ปรีชาตั้งอยู่
ค่ะ
นะครับเราก็เริ่มสนใจตั้งแต่วันนั้นนะครับแต่ยังไม่ได้มีโอกาสได้ซื้อลงทุนเท่าไหร่ นะครับจนกระทั่งในที่สุดเนี่ยก็ได้งานของท่านจากหลายแหล่งรวมทั้ง
ค่ะ อืม ค่ะ
ได้จากงานประมูลด้วยอันนี้ก็คืองานประมูล นะครับเพราะว่างานเก่างี้คงไปหาซื้อตามแกลเลอรี่คงยาก
ค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นก็จะอยู่ในมือของนักสะสมเขาบอกปัญหาของนักสะสมรุ่นใหม่อยากเก็บงานรุ่นเก่าคือระดับ
ใช่
collector ใหญ่ๆไม่ปล่อยค่ะ
ครับครับถูกต้อง
<laughs> อันนั้นคือสำคัญคือไม่รู้จะหาที่ไหนค่ะ
ไม่รู้จะหาที่ไหนใช่
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยแล้วเดี๋ยวนี้เห็นบอกว่าเดี๋ยวนี้คนทำ museum ส่วนตัวเยอะขึ้นนะคะ
ครับก็ดีนะจะได้เปิดโอกาสให้คน ข้างนอกได้เยี่ยมชมด้วย
ค่ะ
นะครับ
Guest Star Art Show.
อันเนี้ยโยชอบมากค่ะ
ของอิตาลี
ชิ้นเนี้ย
ของคนอิตาลี
นะคะ
อันนี้จะแรงหน่อย
ใช่ใช่โยชอบมากค่ะ
นะครับ แล้วก็ภาพนั้นเป็นเซตขันห้า
ของใครคะ
อลงกรณ์หล่อวัฒนา
อ๋อพี่เกียว
ตอนนั้นผมไปเปิดงาน
ค่ะ
ให้คุณอลงกรณ์นะก็นานแล้วนะปี47 2547
คราวนี้ว่าพูดถึงการเปิดงานเนี่ยค่ะเวลาการไปเปิดงานศิลปินนั่นหมายถึงว่าจะต้องซื้องานกลับมาด้วย
ก็ต้องติดไม้ติดมือสนับสนุน
เป็นกำลังใจศิลปิน
ใช่ใช่
ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวนี้เป็นยังไงบ้างคะเดี๋ยวนี้จะไม่ค่อยได้ ไปสักเท่าไหร่ค่ะ
ไปบ้างไปบ้าง ก็ไม่บ่อยเหมือนสมัยก่อน
ค่ะ ค่ะ
คือเปิดโอกาสให้ ศิลปินได้รู้จักนักสะสมรุ่นใหม่ๆด้วยเขา
ค่ะ
จะได้เชิญไปเปิดงานไม่งั้นผมคนเดียวก็คงไม่ไหวมั้ง
ค่ะ
ถูกไหมครับก็
ค่ะ
ถึงเวลาเราก็ต้องค่อยๆถอย
อืมคราวนี้ว่าตอนนี้เนี่ยจะมีโปรเจกต์อะไรที่เกี่ยวกับทางด้านศิลปะบ้างคะ
ก็นอกจากงานประกวดนะฮะก็จะมีงานประกวดของ
ค่ะ
Asia Plus ทุกปี
ค่ะ
นะแต่ปีนี้เป็นปีโควิดก็เลยหยุด
ค่ะ
เดี๋ยวภาพก็จะเก็บไว้เป็นปีหน้า
ค่ะ
นะครับ
คราวนี้ค่ะแล้วอย่างถามอาจารย์นิดนึงว่าแนวโน้มของการสะสมงานศิลปะในประเทศไทยมันมีโอกาสที่จะก้าวไปได้อีกกี่ปีถึงจะเท่ากับคนอื่นเขาได้คะ
โอ้
อาจารย์ทำหน้าเครียดเลย
คนอื่น คนอื่นคือใคร
<laughs> เอาเพื่อนเพื่อนบ้านเราเนี่ยแหละค่ะไม่ต้องไปไกลมาก
ผมว่าอีก10 ปีอย่างน้อย
ค่ะ
นะเฉพาะเพื่อนบ้านอีก10 ปีถึงตามทัน สมมุติฐานที่ว่านักสะสมไทยเนี่ยให้ความสนใจ ในอัตราที่สูงกว่าเดิม
ค่ะ
ค่อนข้างจะมาก
ค่ะ
นะครับคนรุ่นใหม่ก็ค่อยมาสนับสนุนแล้วก็องค์กรใหญ่ๆของไทยเนี่ยสนับสนุน
ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็คงเป็นปัจจัยที่สำคัญ
ค่ะ
นะครับ
และถ้าเกิดให้อาจารย์นิยามคำว่าศิลปินที่ดีศิลปินที่ดีควรมีคุณสมบัติอะไรบ้างนักสะสมที่ดีควรมี คุณสมบัติอะไรบ้าง
ผมว่าศิลปินที่ดีก็คือทำงานสม่ำเสมอไม่ใช่ทำแล้วเลิก
ค่ะ
นะไม่งั้นงานสะสมก็จะไม่มีค่า นะมีไอเดียที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง
ค่ะ
แล้วก็มีการพัฒนาอย่างสม่ำเสมอ
ค่ะ
นะครับ แล้วที่สำคัญคือตั้งราคาเหมาะสม
อือหือ
นะครับกับ มูลค่างานของตัวเองโดยเปรียบเทียบกับคนรอบข้างผมไม่ต้องการให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าปรากฏการณ์ที่ว่าเกิดแก่เจ็บตาย
อืม
ในช่วงเดียวกัน
ใช่เกิดอ่ะเสร็จละ
ไม่ใช่ตั้งราคาสูงเกิด แล้วก็แก่เลย
เกิดแล้วแก่แล้วก็เจ็บแล้วก็ตายไปเลย
จบไปเลยคือมาขายช่วงที่เงินทองหาง่าย
ค่ะ
นะครับมีคนวิลลิ่งที่จะซื้อหุ้นขึ้นเยอะโอ้กำไรหุ้นเยอะเอามาซื้อภาพ
ค่ะ
ก็คงไม่ใช่อ่ะ
อือหือ
คืออย่างน้อยเนี่ยควรจะสร้างฐานของนักสะสม
ค่ะ
มากพอสมควรนะแล้วก็ปรับราคาขึ้นไปตามความเหมาะสม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตามฝีมือของตัวเองที่พัฒนาไปด้วย
ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ
ค่ะ
ส่วนนักสะสมที่ดีก็แน่นอนก็ เลือกสะสมงานที่ มีคุณภาพมีโอกาสแล้วก็ช่วยสนับสนุนศิลปิน ที่เรียกว่ามีฝีมือมีพลังปัญญาในการพัฒนางานศิลปะ
ค่ะ
อันนั้นก็จะช่วยทางอ้อม
ค่ะ
ให้งานศิลปะของไทยก้าวหน้ากว่าเดิม
ค่ะ
นะครับ
และสุดท้ายแล้วนะคะอยากจะถามว่าค่ะว่าตอนนี้เนี่ยอาจารย์มีความคิดยังไงในเรื่องว่าถ้าอะไรคือสิ่งที่ทำแล้วและอะไรสิ่งคือสิ่งที่อยากจะทำให้กับวงการศิลปะไทยคะ
อยากจะเห็นงานศิลปะไทยเนี่ยไปอยู่ในเวทีสากลมากกว่านี้
ค่ะ
นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมคิดว่าก็ขึ้นอยู่กับ ศิลปินของเราเองด้วย
ค่ะ
ว่าจะเปิดตัวมากน้อยแค่ไหนนะครับ พร้อมที่จะไปทำงานร่วมกับสถาบันต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นแกลเลอรี่บริษัทประมูลมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
นะครับ ประเด็นที่2ผมอยากให้มีตลาดรองในประเทศไทยให้เปลี่ยนมือภาพการเปลี่ยนมือเนี่ยเป็นการสร้าง ดัชนีที่สำคัญดัชนีของราคาที่เหมาะสม
ค่ะ ค่ะ
ในการเปลี่ยนมือนะฮะ คือถ้าไม่มีดัชนีตัวนี้เนี่ยบางทีนักสะสมรุ่นใหม่ก็ไม่กล้า
อือฮึ
นะกลัวถูกหลอก
ค่ะ
นะครับแต่ถ้ามีสถาบันที่บอกว่านี่ภาพนี้ของจริงนะราคาเหมาะสมอยู่ตรงนี้นะแล้วก็ไปประมูลกันมีจุดเริ่มต้นแค่นี้สูงสุดไม่ควรเกินแค่นี้อะไรต่ออะไรเนี่ยมันก็จะสร้างตลาดรอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับตลาดรองนี่สำคัญมากที่จะทำให้ ดึงคนรุ่นใหม่เข้ามาแล้วก็กระตุ้นให้คนรุ่นเก่าเนี่ย
ค่ะ
อาจจะเอาของออกมาปล่อยบ้าง
อือฮึ
นะให้คนรุ่นใหม่ได้มีโอกาสสะสม
ค่ะ
นะครับมีการเปลี่ยนมือกัน เขาเรียกว่าสมบัติผลัดกันชม
ผลัดกันชม
จะมีความจำเป็นนะฮะก็เป็นลักษณะนั้น
นะคะ ค่ะ นี่แหละเป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชม ติดตาม2อาทิตย์เต็มๆนะคะด้วยความรู้แบบเต็มๆถ้าอย่างต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะขอขอบคุณนะคะเอเชียพลัสนะคะขอขอบคุณนะคะคาเท่อาริอันส์ค่ะขอขอบคุณสีอาร์ติสติกค่ะมิสตาคลินิกค่ะเดอะมันดาดีเฮริเทจนะคะแล้วก็ซันช็อปชมพู่ใจดีกรอบรูปค่ะอย่าลืมคลิกไลค์แฟนเพจของรายการ
ครับขอบคุณครับ
Great Star Art Show นะคะแล้วก็แฟนเพจของ Great Star Art Merit ค่ะเงินรายได้จากการจำหน่ายภาพในนั้นนะคะส่วนหนึ่งนะคะเข้ามูลนิธิช่างเถิดนะคะวันนี้นะคะเราทุกคนต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
นักสะสมที่ดีแน่นอนก็เลือกสะสมงานที่มีคุณภาพมีโอกาสแล้วก็ช่วยสนับสนุนศิลปินมีฝีมือมีพลังปัญญาในการพัฒนางานศิลปะอันนั้นก็จะช่วยทางอ้อมให้งานศิลปะของไทยก้าวหน้ากว่าเดิม
ค่ะ